ฟาดฟันสุดมันไปกับ combo สุดเร้าใจ และฟอร์มทีมของคุณเพื่อตะลุยทำลายล้างจักรกลคลั่ง ในเกมมือถือที่คุณน่าจะเข้าไปสัมผัสกันสักครั้งใน Punishing Gray Raven กับผมเองจีน JUST PARK ผู้ที่จะมารีวิวเกมนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกัน และนี่คือเกม RPG Hack and Slash ที่คุณสามารถฟาดฟันและใส่ combo ได้อย่างจุใจ และยิ่งคุณฟอร์มทีมจาก character ที่เข้าคู่กันก็สามารถ combo ได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น ผ่านการเล่าเรื่องในธีมแนว Post Apocalypse Cyberpunk ที่คุณอาจจะต้องอ่านเยอะนิดหน่อยในการจะเสพเนื้อเรื่องนะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขอดูเกรดเทอมที่แล้วผมหน่อย ภาษาอังกฤษตัวล่าสุดนี้ผมได้เกรดC เองอย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไร ปุ่ม skip มี ยังไปมันกันต่อได้ โอเค ผมพร้อมที่จะเปิดประสบการณ์เกมนี้แล้วล่ะนะ แต่ว่าดูเหมือนน้องเขาจะไม่พร้อมเท่าไหร่ <laughs> ดูสภาพ นี่สภาพเริ่มเกมอ่ะเนี่ย <laughs> เยินเลย
มาถึงในส่วนนี้จะเป็นการ tutorial นะครับ
โอเค เรามาเรียนรู้กันแป๊บ เป็นบังคับการเดินอยู่ทางซ้าย โอเค make sense แต่ลืมปรับปุ่มไว้แฮะ <laughs> หรือว่าใช้เมาส์เดินดีนะ ไม่น่า work โอเค เรามาปรับใช้ WASD ในการเดินเพราะเราเล่นใน emu นะ กดสัญลักษณ์นี้เพื่อทำการโจมตี แจม แล้วก็ Special Skill เรียกว่า Signal Orb ใช้สัญลักษณ์นี้ ถ้า tap โอเคก็จะเป็น skill พิเศษ ถ้าเรียง skill กัน 3 อันจะได้ Maximum Effect อ๋อ แสดงว่ามีระบบ
私の剣の炎は
เรียงสี skill แน่เลยเนี่ย
全ての障害を焼き尽くします。
โอเคกดปุ่มนี้เพื่อ dodge จังหวะหลบ อ๋อ มันจะเกิด
紅蓮が咲き乱れて。
effect slow และสวนกลับได้อย่างนั้นเอง โอเค เข้าใจไม่ยาก ทีนี้ก็น่าจะเป็นแบบฝึกหัดใช่ไหม โอเค
私の剣の炎は全ての障害を焼き
อ๋อมีโหมด trigger Dual Blade ทำให้ combo แบบโหดขึ้นนั่นเอง โอ้แม่เล่นไปเล่นมา มันก็ฟาดเพลินๆใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
尽くします。紅蓮で全て。
มี ulti ด้วยอย่างนั้นแหละ โอ้แม่เจ้า แล้วมันเป็นเกมที่เพลินจริงเหมือนเกมที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้เกม อู้ ให้ตายสินะมันใครกันอีกล่ะนะ
ดูเหมือนว่าคุณต้องสู้กับเธอนะครับ
ฮะ จริงดิ ผมไม่อยากทำร้ายสาวน้อยเลยอะ boss fight สินะ น่าจะให้ลอง combo เล่นๆก่อน เฮ้ย
大丈夫です。
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวอู้กระพริบตาไม่ทันเลยนะ ไม่ใช่โหมดฝึกอู้หลบไม่ใช่โหมดฝึกแล้ว แม่คนนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว โอ้โหคลื่นดับคลื่นดับ เฮ้ย โอ้โหมีแค่เมาส์เดียวคลิกไม่ทันโว้ยโอ้โห นี่เปิดมาก็ขนาดนี้เลยคลื่นดับพอได้
紅蓮は咲き乱れて。
ระยะห่างเกินไปเข้าไม่ทันสักนิดสักนิด <laughs> เจ็บเหมือนกันไหมล่ะ ไหนทิ้งระยะห่างอย่างนี้คลื่นดับ สังเกตตาแดงทันนะโอเคโอ้ท่าใหม่
大丈夫です。
มีท่าใหม่ด้วยมีท่าใหม่ด้วย เอาสิเอาสิโอ้โอ้โอ้
やばいかも。
โอ้เลือดโอ้เลือดเลือด โอ้โอ้
紅蓮は咲き乱れて。
โอ้ยระยะห่างเกินเปิดมานี้ต้องเก่งขนาดนี้เลยแล้ว โอ้ยยอมแล้วยอมแล้วเดี๋ยวแดดหมดแดดหมดแดดหมดเดี๋ยวบอกแดดหมดไงแล้วแดดหมด ไม่ได้หรอกไม่ได้
また会えるはずです。
ใครมันจะไปกดทันกันวะน่ะ
แล้วทำไมคุณไม่เซตปุ่มให้มันดีๆตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเลยล่ะครับ
ใครจะรู้แล้วว่ารับน้องหนักขนาดเนี้ย อ๋อโอเค บังคับแพ้สินะน้องเยินอีกรอบเลยไหม รู้งี้น่าจะ ปล่อยคีย์บอร์ดไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำอะไรก็ได้ไปโอ้ หัวเสียเล่นเลย โอเคกลับมาอีกครั้งพอดีผมไปเซ็ตจอยมาแล้วล่ะนะชีวิตน่าจะดีขึ้นเยอะเลยละ ทำไมเราไม่เล่นใน iPad ล่ะเนี่ยมาเล่นในอีมูให้มันซับซ้อนทำไมเนี่ย
พอดีทางลูกค้าเขาส่งเป็นไฟล์ APK มานะครับเล่นไม่ได้
อ๋อ ทีหลังต้องซื้อเครื่อง Android ไว้บ้างแล้วล่ะอยากมีไวฟูเป็นของตัวเองจังเลย รูปแบบเกมนี้หลักๆจะเป็นการดำเนิน story ไปเรื่อยๆมีเป็นหลาย chapter ด้วยกันและแต่ละ chapter ก็จะมีด่านย่อยๆอยู่ข้างในนะครับผมแบบนี้แหละซึ่งในตอนเริ่มแรกของเรื่องนั้นเราจะยังมีตัวละครตัวเดียวให้เล่นอยู่นะครับเป็นน้องสาวที่ถือดาบซามูไรนี่เองเธอมีชื่อว่าลูเซียนั่นเองครับแต่พอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆก็จะมีพรรคละพวกเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับอย่างเช่นน้องคนนี้ที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าเท่มากสาวสุดน่ารักคนนี้ก็โหดสุดๆไปเลยล่ะเธอมีปืนคู่กายที่ใช้ยิงได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับแม่สาวคนนี้มีชื่อว่าโบรเนีย ชิบหายแล้ว น้องชื่อว่าเลฟนะครับ ผมขอโทษจริงๆครับ
変化無効。優位が独走。私もいける。やってみせる。ルシ、出撃します。やらせて。変化無効。優位がいいわ。全部やっつけてあげるわ。紅蓮は咲き乱れている。容赦しません。私もいけます。みんなを守る。やってみせる。
みんなを守る。星々はあなたたちを深淵へと導く。紅蓮は咲き乱れています。
เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรอีกแล้วนะ อ๋อน่าจะบอสแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา อ๋อถอยมาให้ลูกน้องเล่นก่อนว่างั้นเถอะโอเค เอาละ จับการเสร็จสิ้นแล้ว เฮ้ย
私の剣の炎は
เฮ้ยเดี๋ยวดิ จะเล่นมุกงี้เลยเหรอ
全ての障害を。
เออโอเค จะไปไหนนักหนาวันนี้ <laughs> ทีนี้แหละทีนี้ โดดหายไปเลย แล้ว
戦闘終了。お次の戦闘は何です？
ก็จบด่าน แค่เนี้ย เจอกันอีกสักทีนะไอ้งามไส้มาเจอกันหน่อยดิโอ้ยเขา ฮันนะฮันนะ
しませんよ。
สโลต้องจัดคอมโบหนักๆก่อน ฮันนะฮันนะ โอ้ช้าไปช้าไป โอเคช้าไปช้าไปเอ้ยสโลไม่มาสักอย่างนั้นแหละ เอาน้องลีฟมาเล่นบ้าง น้องลีฟยิงไกลรักษาระยะห่างหน่อยลูกรักษาระยะห่างไว้ลูกน้องใช้ปืนยิงไกลๆได้ไม่ต้องห่วง
人事消滅。
โอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวเป็นลูเซีย
紅蓮は咲き乱れています。
คอมโบดาบ โอเคใกล้แล้ว3 หลอด 2หลอด2หลอดหลอดสุดท้าย
私の剣のすべての障害を焼き尽くします。
เอาอยู่ทำไมเนี่ย เลือดอีกนิดเดียวเองอะหรือว่า แกจะหนีอีกแล้วสินะ อ้าว
戦闘終了。お次の戦闘は何ですか？
เอาตายเลย <laughs> เอาตายเป็นด้วยเหรอแม่แต่ก็ดีแล้วล่ะหวังว่าชาตินี้จะไม่เจอกันอีกนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ ต้องเล่นเป็นบอสเหรอ โอ้ เฮ้ย มีเนื้อเรื่องฝั่งตรงข้ามด้วยต้องมาตีกับพวกนางเอกอะเอาไป โอ้โหโคตรแรงอะ แน่นทุกคอมโบอะ ยูหูพี่จ๋า เดี๋ยวนะเฮ้ยท่าแดนเป็นท่ากระโดดงี้เลย <laughs> ว่าโคตรโกง โอ้โห กล้าดี มีความพยายาม แต่ยังอ่อนหัดนัก โอเค หลังจากที่เราเล่นไปสักพักก็จะมีอาการหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือค่า BP ของเราไม่สูงพอที่จะเล่นในด่านถัดไป ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือคุณจะเจอศัตรูที่กำจัดได้ยากขึ้น และมันก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับเราได้อย่างหนักแน่น หลบไม่ได้แล้วตีแรงๆเนี่ยฝืนตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว BP สูงไปนะด่านเนี้ย โอเค ตัวอะไรอีกแล้วนะ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
現在HD 危険領域です。
มันยิงไวอะไรขนาดนั้นเล่า
進化無双。
โอ้โหมันจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้ แรงกลับก่อนเถอะทำให้เกิดหัวข้อถัดไปที่เราจะมาแนะนำกันนะครับนั่นก็คือการอัปเกรดนั่นเองโดยการอัปเกรดนั้นก็จะมีหัวข้อย่อยๆแตกต่างกันไปเช่นการอัปเกรดเลเวลการเลื่อนยศการอีโวร่างของน้องให้คลาสสูงขึ้นการอัปเกรด skill ให้แรงขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้จะใช้วัสดุที่แตกต่างกันออกไปที่คุณต้องไปฟาร์มมานะครับ โอเคอัพให้ max หมดเลยแล้วกันจะได้ลุยง่ายๆเนาะskill point หมด เอ้ยมัน ใช้รวมกับคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้มาอัพน้องเลื่อยไฟฟ้าเลย ดูสิ นั่นไงแหละนอกจากนี้ก็มีระบบอัปเกรดอาวุธแล้วก็เครื่องประดับต่างๆที่เรียกกันว่า consciousness ด้วยนะครับดูคล้ายสติ๊กมาตั้ง และเกมนี้ยังมีระบบกาชาให้คุณจับจ่ายใช้สอยเพื่อตามหาสมาชิกทีมอาวุธและวัตถุดิบต่างๆที่ทำให้ทีมคุณแกร่งยิ่งขึ้นโดยกาชาที่เรียกว่า research นี่ถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือตัวละครแล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมถึง consciousness ด้วยโอเคและคุณจีนสุ่มด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นสนุกสนานตัดตอนสุ่มเกลือออกด้วยนะคะ เอาชิบหายแล้วเฮ้ยมันก็มี rate drop ให้ดูอยู่นี่ว่า โอ้6ดาว 4% เองแหละโอเคถ้าได้มานี่แบบน่าจะโหดมากเลยนะกระบอกนี้ แหมกิเลสเริ่มเรียกร้องมันจะขนาดไหนกันเชียวเฮ้ย หูตาแตก rate แค่ 4% น่ะถ้ามันจะไม่ drop มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเปล่าวะ โอ้ฟ้ามาเลย เอาทีมงานเกลือมาแล้วโทษทีผมจะรีบตัดออกนะผมจะ เอาได้เลยแหละเฮ้ย แค่ เดี๋ยว drop 2กระบอกติดจะบ้าเฮ้ยเดี๋ยว เอ็งบอก rate drop 4% เองไม่ใช่เหรอไงเอ็ง drop 2กระบอกติดเนี่ย ทีมงาน แอบปรับ rate ให้ผมหรือเปล่าเนี่ย แอบปรับ rate ให้ผม สุ่มได้ของดีๆหรือเปล่าเนี่ยฮะทีมงาน มีพิรุธนะเนี่ย
おはようございます。
เฮ้ยน้องเวอร์ชันใหม่เนี่ย
さっさとスケジュール組み立てろ。
เฮ้ยตัวใหม่น่ารัก
私はいつでも命令を
เฮ้ยมีแล้วนี่
待っています。
อ๋อเอาไปบวกได้นี่ว่ะ เฮ้ยมีแล้ว
私はいつでも命令を
น้อง มาบ่อยเกิน
待っています。
安心して休んでください。
น้องลีฟอีกแล้วเหรอซ้ำเอ้ยไม่ซ้ำนี่หว่าเอ้ยนั่นมัน
ルシアを補佐し、きちんと基地をお守りします。
เวอร์ชันใหม่นี่นะแม่เจ้านั้นเป็นเวอร์ชันที่เซ็กซี่ขึ้นในขาหน้าน้วยเหลือเกินน้องเอ๋ยนั้นว่าแต่น้องแกอายุเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้า16เองเลย
私の剣グレン。4の天下無双、ユイが独走。いいわ、必殺技。じゃあ、天上天下天皇爆砕切りだ。容赦しませんよ。大丈夫。
คือมีด่าน stealth ด้วยแล้วก็ต้องผ่านลำแสงนี้ซึ่ง ผ่านได้แค่ตรงนี้เหรอ แล้ว ข้างหลังนี้อ้อมไม่ได้เหรอ What เฮ้นอนทราย โอ้โหดี
私の剣
step ดี step ดี ดีไปกว่าครึ่งโอเคเปลี่ยนเป็นน้องบาสุกะเอ๋ยหลบอีกที
しません。
เจม เอาละ
グレンです。
ซีสแตน อย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหันฮะโอ้ย คอมโบน้องเลื่อย กำจัดลูกน้องก่อนเรียบร้อย เหลือ3หลอดเท่านั้น3หลอดเท่านั้นโอ้ย โอเค เอ้ย จับทางได้จับทางจับทางได้ เอ้ยโอ้โหโคตรแรงเฮ้ยอัพเลือดไปแล้วนะเฮ้ย เหลือโอ้โหหลอดเดียวแต่บอสเด้งเลือดได้ด้วยโคตรโกงเดี๋ยว ไม่ไว้ใจท่านี้ไม่ไว้ใจท่า บอสตีโคตรแรงเลย
グレンは咲き乱れています。
combo สุดท้าย combo สุดท้ายแล้วบอส
容赦しません。
จบ
戦闘終了。お次の戦闘は何？
เกือบตาย เอาเข้าจริงพอมีทีมที่ดีอุปกรณ์ที่พร้อมเนี่ยเราก็สามารถตะลุยได้อย่างสบายเลยละและสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากรู้ ทำไมมีของล่ะ ถ้าวัดแค่ step ล่ะจะเป็นยังไง <laughs> มาเลยสเต็ปดีนักเลย ฉันฝึกมาแล้วฉันฝึกมาแล้วฉันเจอบอสโหดมาเอ้ยดาบวงพระจันทร์ทำอะไรฉันไม่ได้ <laughs> เอาสิเอาสิ
私の剣の炎は
จัดไปชุดใหญ่โอ๊ยไม่เท่าไรไม่เท่าไรเหนื่อยเป็นบ้างไหมเนี่ย
大丈夫。
ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ ไม่ได้กินไม่เอาสิเอาสิเอาสิ ไหนถอยไปเอา ไอ้ stamina หมดอ๋อ
私の剣の炎は
พุ่งพุ่งโอ้ไม่ทันเดี๋ยวโอ้เลื่อนละแปดเลื่อนละแปดไม่ได้กินไม่ได้กินฉันจำ
すべての障害を焼き
step นายได้หมดแล้วล่ะแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเอาสักหลอดก็ดีสักหลอดก็ดีสัก
また会えるはずです。
มันต้องไปสมัคร ID ใหม่เนี่ยมันเล่นได้รอบเดียวเนี่ยออกให้หน่อยขอซีนเท่ๆไปลงคลิปหน่อยขอโอ้โหนิดหน่อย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 เดี๋ยว
容赦しませんよ。
เอาสิเอาสิเอาอะไรละอะไรละ
私の剣の炎は
ขอสัก อย่าเพิ่งถอย โอ้อัด
必ずまた会えるはずです。
มันจะแค่ไหนกันเชียวฮะ
私の剣の炎は
ถอยไปเวียงดาบถอยไปเวียงดาบโอ้โหกี่ดาบวะน่าเฮ้ยเราถอยไปตั้งรับใช้จังหวะสโลว์ดีกว่าเดี๋ยวมา
大丈夫です。
จังหวะนี้ละ
必ずまた会えるはずです。
คุณครับ อย่าฝืนตัวเองเลยเถอะครับ
เตรียมสัมผัสกันได้เลยกับ Punishing Gray Raven กรกฎาคมนี้ขอบคุณที่รับชม ไหวจ้ะ เอ้พอมาถึงพูดชื่อเกมนี่ก็ Punishing Gray Raven อย่างนั้น Punishing Gray Raven Gray Raven Gray Ray เกเร
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ